กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soul knight อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องของเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับโอเคนะครับเป็น สิ่งที่ Soul knight อัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับแต่ส่วนตัวยังไม่รีวิวนะครับก็คือบางคนผู้เล่นมือใหม่ผู้เล่นมือใหม่ไม่รู้นะครับแต่ผู้เล่นเก่าๆอย่างเช่น คนเล่น มือใหม่นะครับก็ จะรู้แหละไม่รู้นะครับแต่ผู้เล่นมือเก่าๆก็รู้แหละว่าความสามารถคืออะไรนะครับโอเคนะมาพูดถึงเทวรูปรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับหาได้ยังไง ก่อนเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้พิมพ์เขียวนะครับสมัยของผมใช้พิมพ์เขียวนะครับปัจจุบันผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใช้อะไรนะน่าจะใช้พิมพ์เขียวเหมือนเดิมเนาะวิธีการ ได้คือไปหาตามทั่วไปนะครับผมเคยทิ้งคลิปวิธีการหาพิมพ์เขียวไว้ละนะครับ แล้วก็คือปัจจุบันเนี่ย มันมีประโยชน์มากๆนะสำหรับผู้เล่น นะครับก็คือความสามารถของมันก็คือ เมื่อเราใช้เสียตังค์300 บาทนะครับเพื่อสุ่มบัฟรูปปั้นนั่นเองนะครับรูปปั้นก็คือ เป็นรูปปั้นต่างๆนะครับอันนี้ทั้งหมดในเกมเลยนะที่สุ่มมานะครับต้องสุ่มนะ ก็ความสามารถของรูปปั้นผมก็เคยทิ้งคลิป ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับไม่ใช่ทิ้งลิงก์ดิทำคลิปไว้แล้วนะครับผมนะครับ โอเคเนาะนะครับก็ประมาณนี้ความสามารถของมันนะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องวิธีการคราฟก็ใช้อัญมณีทุกสีนะครับแต่อย่างละหนึ่งนะครับก็จะไม่ผิดตอนนั้นอย่างละหนึ่งแล้วก็ใช้เงินอีก300มั้งนะครับนะ ส่วนตัวนะครับพูดถึงก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยรูปปั้นเนี่ยมีความสามารถก็เท่านี้เหรอพี่เท่านี้จริงครับก็เสียตังค์300 บาทเพื่อ ได้1บัฟนะครับ ก็1บัฟเท่านั้นนะแต่ว่าก็คือ แล้วถ้าเราอยากซื้ออีกใช่ไหมคือผม300 บาทเสียอย่างนี้ใช่ไหม ผมอยากซื้ออีกละพี่ก็ซื้อไม่ได้ครับ เห็นไหมก็จะขึ้นว่าเทวรูปมัวมองก็คือ สามารถซื้อได้แค่1ครั้งนะครับก็1เกมซื้อได้1ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวรูปปั้นเนาะผมก็ ทำคลิปไว้เท่านี้ครับก็ สวัสดีครับ